เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุนทรสอนทุนนะครับก็วันนี้เราก็อยู่เกม Arena Breakout อีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็คือเข้าเส้นแล้วนะครับผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนฟาร์มกันยันเช้าบางทีสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มากับน้องชายนะครับลุยกันเป็นคู่เหมือนเดิมนะก็คือตั้งใจว่าอยากได้ช็อตแบบไปยิงคนไปบู๊ละห่ำอะไรอย่างงี้นะคุณผู้ดูจะได้เห็นฉากระทึกใจอะไรอย่างงี้ได้ช็อตบ้าง ก็เลยแบบวิ่งหาตามคงตามคนอะไรงี้นะครับผมแต่ก็นะเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคอมเมนต์นี้นะที่มาเมนนะครับผมก็เป็นคอมเมนต์ที่มาให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผมมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใครนะครับที่อยากจะเล่นกับผมนะ แนะนำให้ add เฟซมาดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้า add มาในเกมหรือว่า ผมเล่นอยู่หรือว่าผมเห็นผม on อย่างเงี้ยแล้ว ชวนมาอย่างเงี้ยบางทีผมอาจจะไม่สะดวกที่จะเล่นด้วยหรือว่า ไม่สะดวกที่จะเปิดไมค์คุยนะเพราะบางทีผมแบบเล่นอยู่ข้างนอกไงเล่นอยู่ข้างนอกเล่นอยู่ที่ทำงานนะบางทีนะนั่นแหละก็เลย อาจจะไม่สะดวกที่จะเล่นด้วยกันนะเพราะมันไม่ได้คอเกมไง นะก็ไม่ได้ยิงนะครับก็ชวนกันเล่นได้นะครับแต่ว่า แนะนำว่าให้เป็น add เฟซดีกว่านะจะได้คุยกันนะว่าจะเล่นยังไงอะไรยังไงนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะดูอย่างสนุกสนานนะครับผมก็จะพยายามตัดให้มันเฮฮานะครับเอาช็อตที่แบบ ช็อตที่ผมคิดว่าน่าจะ ฮานะแล้วก็เป็นช็อตที่คุณผู้ชมน่าจะดูแล้ว enjoy ไปกับมันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนดูคลิปอย่างมีความสุขครับคลิปนี้ผมขอกำลังใจ7ไลค์นะ ผมขอ7ไลค์พอนะครับโอเคครับไปดูคลิปกันเลย ทำมองเราวิ่งตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวยังไงไปทางนู้นเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
ใช่
วิ่งล่อๆ
เรา โรงงานเล็กเสร็จแล้วเราก็เข้าหลังอาวีได้
ได้ไปจัดไป
มันจะปลอดภัยกว่า
ตามโรงงานก่อน โอ้โหอยากจะบอกว่า
แต่น่าจะยังไม่มีคนฟาร์มนะเนี่ย <laughs> บอทเต็มเลย
ไอ้คือสิเหนื่อย
คนน่าจะยังไม่มาฟาร์มนะ
เฮ้ยคน หลังเข้านี่ไง
ไหน
เอื้อกูตาย
ไหน
หลังเข้าตรงพี่ยืนเลย ไอ้สัตว์เอ้ยเข้ามาปุ๊บกูต้องใช้ยาเลยนะ เริ่มเป็นลางแล้วแหละเริ่มเป็นลางไม่ดีแล้วโอเคตอนนี้เรามาเกิดที่ไหนนี่
<laughs>
โห RV เลยไหมเรา
ใช่อาวีเลย
ยังไงโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไป RV เลยนะคุณผู้ดู เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เจาะประเด็นเลย ไปเราเข้าทางนี้จริงเหรอ จุดสายตาเลยนะ ที่เคยโดนยิงมาตั้งแต่นู่นปากเฮ้ยข้างหน้ามีตัว เอื้อ ไอ้กูกำลังจะสโคบเลย นัดเดียวจอด ไอ้ไชน่าไชนีส
เกิดอะไรขึ้น
นั่นนะมันสองพี่ เฮ้ยนัดเดียวจอดเลยเหรอ
เอื้อเรียบร้อย
มันตายเหรอ
มันเล่นปืนอะไรเนี่ย ตายตาย
เฮ้ยก็อยากดูมึงฆ่ากูยังไงมึง เฮ้ย นัดเดียวจอดเลยเหรอพี่ว่าพี่ก็ใส่หมวกมาเกาะระดับ4เลยนะเว้ย มึงยิงกูยังไง
ต้องดูว่ามันใช้ กระสุนอะไรนะ
นี่แหละพี่กำลังจะไปดูเนี่ยรอ replace การฆ่าเนี่ย24 20หรือ24 วิ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูงงเลยกูอึ้งเลย
เอื้อไม่นะ
ไอ้เหี้ยรอบสองแม่งก็ยังไว
ทิ้งเซตใหญ่เหลือคนเดียวอีกแล้ว
อีรอบสองอย่างไวเลยไปเดินมานี่ โอ้ย อ๋อ
โดนปืนฟอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่แหละ
ปืนอะไร
มาปุ๊บเล็ง ไม่ใช่ตัวที่สนมันมีสองตัวนะสน
อ้าว
เนี่ยเดินมา
อ้าวกูย้ายจุดก่อน
สองเม็ดเดียวตาย ไปไปไปคลิปนี้คอนเทนต์นี้พี่น่าจะลงทุนไปเกือบ300,000แล้วนะพี่รู้
เราต้องไปก่อน <laughs>
สึกว่าคอนเทนต์นี้มันจะค่อนข้างที่จะแพงนะสำหรับคนจนๆอย่างเรานะ มันจนเหลือเกิน รอบนี้อ่ะเราต้องทำแต้มนิดนึง รอบนี้เดี๋ยวจะพากัน วิ่งไปแบบ ดุนๆไปเลย วิ่งดุนๆไปเลยนะไม่มีการแวะปั๊ม
เรามาถึงสักที
โอเครอบที่3ก็จะมาถึงอาบี เฮ้ยพี่เดินช้ามากเลย เคลียร์บอทด้วยไม่ทัน
เดี๋ยวเคลียร์บอทให้ก่อน
ขออนุญาตไปดู safe ก่อนนะคุณผู้ดูนะความฝันเราจะเป็นจริงนะ ถ้าเราได้เปิด
เปิดได้สิงโต
ถ้าผมเปิด safe นี่คือคอนเทนต์นี้
นำโชคนะ
<coughs> คอนเทนต์นี้จะสำเร็จ อ่ะมา 300,000ที่เราเสียไปเราได้อะไรขอตรวจสอบหน่อยที่ราคา 30,000
จะได้คืนหรือไม่
30,000เอ้ย 3,000นี่ 30,000รวมเป็น 6,000 โอเค ไอ้สัส ไอ้มูลค่าที่อยู่ในเซฟประมาณ 6,000 บาทนะดูในกล่องไม้ดิ น่าจะมีปืนดีๆให้เรา น้ำตาคุณจะไหล น้ำตาคุณจะไหล เหี้ยแต่ละบัก เรารอดักคนไหมทีนี้
ใช่
เดี๋ยวเราตอนนี้คือ
เราตอนนี้เราอยู่มุมดี
ตอนนี้ป้อมปราการของเราก็คือ
เราจะ
แค่ค่าย RV นี่นะครับผม
ใช่
ต่อไปเราจะไปทำการแบบดักรอคน ไปเข้ามามึงตาย
เนี่ย
เมื่อกี้กูตายรัวๆเลย
ข้างหลังของเราก็จะเป็น โรงงานเล็กอะ งอแน่
วิว่ามาแน่ทางนู้นนะ
ถ้ามันพวก มันฟาร์มเสร็จก็จะวิ่งมานี่แหละเราก็รอยิงเลย
นี่แหละพี่รออยู่ในรถเลยรอแบบอาถรรพ์ มันต้องวิ่งมา safe นี่แน่นอน ด้วยประสบการณ์ที่พี่เล่าเรียนมา300
ใช่ใช่
กว่าปี โอเคผมได้มุมที่แบบ
ไหนๆมาถึงนี้เราหามุมดีกว่า เล็ก
ผมได้มุมที่เห็นสองเฮ้ยแต่ข้างหลังกูนี่เห็นกูไหมเนี่ยในรถเนี่ย นี่ขออนุญาตนอนไม่ได้ นอนไม่ได้ ต้องหานั่งข้างหลังนี่
เฮ้ย เราต้องปล่อยสภาพบอทให้มันคงที่ไปก่อน
โอเคผมได้
เผื่อมันมาค้นบอทนะ
จุดแล้วนะกูดูนะถ้ามันยิงผมได้นี่คือมึงเอากูไปเถอะ รอบที่3เนี่ยมึงเอากูไปเลย มันต้องมีคนสักใครสักคันสักคนสักตี้แล้ววิ่งมาเราจะรวยกันกลับไป
เขา <laughs>
เฮียสองตาเมื่อกี้อับปีมากเลย
ถ้าบางตี้ฉีดยา <laughs> บางตี้ฉีดยาวิ่งก็น่าจะถึงแล้วนะป่านนี้
เมื่อกี้นี่สองตา แรกๆนี่อับปีมากเลยนะเอามาแบบ เซตใหญ่เริ่มเพิ่มตายยังไม่ทันได้ยิงใครเลย
<laughs>
วิ่งมากูโดน <laughs> วิ่งมาก็โดนสอยแล้วไม่ใช่นั่งอยู่ตรง
มีตี้ตั้งเยอะทำไมต้องมาลุมตี้เราก็ไม่รู้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs>
แม่ผมลิขิต บันดาลพักชักนำ ผมลิขิตบันดาลชักนำเฮ้ยกูอุตส่าห์วิ่งแบบ safe ๆกัน
ตั้งแต่เกมแรกแล้ว เกมแรก
วิ่งอ้อมโลกวิ่งอ้อมภูเขาวิ่ง เซาะแซะอิฐปูนเซาะแซะภูเขาไปมึงก็ยังเจอพวกกู ไอ้
เวลานั่งดักนี่แล้วแบบ
โอเค อุ้ย
ถึงนาทีสุดท้ายแล้วแตกอะไรเงี้ยโอ้โห กูนั่งทำไม กูนั่งดักทำไม
โอเคมาคุณผู้ชมรอบนี้นะเราจะต้องได้ยิงคนบ้างแหละหลังจากที่โดนยิงระนาวแล้วก็ไปรอใครก็ไม่มีใครเข้ามาแล้วมันเกิดตรงไหนวะเนี่ยโอเค ฝั่งมุมนี้
ข้างๆเรามีตี้
เปลี่ยนมุม
เราต้อง วิ่งไปเลย ไม่งั้นมันมาหาเราเนี่ย ข้างหน้าเราก็มีตี้เกิดนะ
โอ้ยรอบนี้ แล้วรอบนี้เยอะซะด้วย กี้ไม่มีใครใช่ไหม
<laughs>
เราต้องไปโรงงานเล็กก่อนไหม
ข้างหน้าเรามีใช่ใช่ใช่
โรงงานเล็กแล้วก็
เราต้องไปโรงงานเล็ก
ไปโรงงานเล็กแล้วก็ค่อยแซงขึ้น RV นะตามนั้นเลยแผนการของเราจะถึงฝั่งฝันหรือไม่
ใช่ แผนเกมแรกเลยนี่วะ
<laughs> แผนเกมแรกแล้วแล้วกูเกิดแถวนี้ด้วยนะ แค่เปลี่ยนมุมวิ่ง <laughs>
ใช่
แค่วิ่งเข้าป่ารอบแรกวิ่งไอ้แถวไอ้นี่เนินเขาแต่ที่ต่างจากเมื่อกี้ก็คือเราเอาเซตประหยัดมานะ รอบแรกเราเอาเซตจัดเต็มไง
ใช่
ดอกแรกน้องชายผมก็จัดไปเลยเกือบ200,000 <laughs> เซตทั้งหมดเกือบ200,000หายเลยอ่ะ
โรงงานเล็กเงียบๆนะคนว่ามีนะ
แสดงว่ามันเคลียร์ไปแล้ว
ปกติบอทมันจะบึ้มเลยนะ ปกติ
ไม่มีเสียงใครเลย
น่าจะดักตรงที่ขนดักอยู่ก็ได้
<laughs> ไปข้างหน้า
ใช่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  อยู่ใต้ดิน อยู่ใต้เรา
เย่ แสดงว่ามีคนมาแล้วนะ
ใช่
เสียงบอทเสียงบอท
นี่ทำไมมันเงียบ
บอท
โอ้ย <laughs> บอท จังหวะนี้ต้องเข้าซ้อนกันเลย
ไอ้
ไหน
เอ้ยไม่มีใครมาสน
ทำไมตานี้มัน
แซ่บอะดิ
ใช่ แซบเลยแซบเราได้ฟาร์มก่อนสวยเลย
ใช่เลย โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเซฟ2,000น้ำตาไหลเลย ได้เปิดสักที โล่ง
ของทองมาสิ
เราอาจจะได้รอใครสักคนเข้ามา
<laughs>
เหมือนรอบที่แล้วไงเอ้ยรอบที่แล้วเราวิ่งไปวิ่งอ้อมหรือเปล่า เออ คนมันก็เลยยังไม่มาไง
ใช่
รอบนี้เรา
เขามาดักกันหมดแล้ว
รอบนี้เราวิ่งแบบมานี่ไง วิ่งดุยๆมาเลย
ใช่
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเอ้ยปอด
เมื่อกี้มีอะไรวะขอส่องเลย เหมือนจะเจอของทองหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดหรอกนะสุนทร มันคือของกาเกียนที่1,000 บาท
โอ้ยมี
มีคนใช่ไหม
มันมีซาก ใช่มี บอทตาย
พี่มีสโมกกี่ใบเอาไหม
มันมาเคลียร์บอทยังตรงป้อมเนี้ย แสดงว่ามันเอาชัวร์ขนาดไหน
เฮ้ยเอ้ย มีคน
H4 ด้วยฮัลโหล ตายไหม พี่ปอน แอบก่อนแอบก่อนตายไหมมันตายไหม
ล้ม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 
ถอยก่อนถอยไว้ก่อนขนเติมศูนย์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันปืนดีมัน H4 ตี H4 ถอยมาถอยมา
อุ้ย
ปืนดีจัดเลยนั่นน่ะ น่าจะเซ็ตใหญ่ด้วยมั้งน่ะ ถอยก่อนเราถอยถอยถอยมาก่อนโคมให้
ต่อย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 
ถอยยาวปั๊ม
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เราปั๊มเอาชัวร์เลย เสียงรู้เลยอ่ะ
มีล้มนะมีล้ม
โอเค
ไอ้เหี้ยดีนะพี่หมอบลงทันเมื่อกี้เนี่ย
เสียงคือ
มีอันสิ้นชีพ
<laughs> ไม่คนคิดว่าตาย คนก็เลยวิ่งถอยมาก่อน ทำไมเอ้า
<laughs>
ทำไมมันนอนทำไม เอ้ยมันยัดตามมาแล้ว
ระวังระวัง ระวังระวัง
เราต้องนิ่งไว้ก่อนตอนนี้ไม่ให้มันรู้จุด เดี๋ยวคนรอจากยิงให้
หวังว่าคงไม่มีใครซ้อนหลังแล้วนะ
ไม่
พี่มีสโมกนะ เหลือสโมกแล้วก็ระเบิด2 ลูก เอาไง
ได้นะเดี๋ยวคนเข้าให้
สโมกไหมแล้วก็ระเบิด
ได้
ไล่มันก่อนโอเค
คนไม่มีระเบิดเลยจ้ะ
โอเคพี่สโมองแล้ว ระเบิด
แต่แบตหูฟังหมดเหลือข้างเดียว
ไอ้สัตว์
กูได้ยินเสียงข้างเดียวตอนนี้ <laughs> ไอ้สัส พี่เราผ่าสโมกพยาโดนยิงไม่เอาเด เราเข้าเลยนะ
ไปดิโอ้โหตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย อย่าไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้
เยอะเยอะเยอะ
เต็มที่ เต็มที่เลย จะรอดหรือไม่อะ แล้วแบบไอ้เหี้ยมันยิงพี่นอนแบบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเหี้ยแล้วแบบอย่างเร็วนะ โอเคครับผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็นะ ได้ คืออัดบรรยากาศการลงแบบตึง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 แบบตึงแบบเหมือนเอา เขาเรียกอะไรเหมือนเอาไม้ไปฟันเหล็กอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย นะครับผมจนสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไร ไม่สำเร็จนะออกมาไม่สำเร็จแต่ก็ถือว่าได้บวกนะได้บวกได้มันอยู่นะครับผมก็สำหรับใครที่ดูจนจบนะครับก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะใช้เวลาอัดไปค่อนข้างที่จะนานนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ Arena Breakout ครับบ๊ายบาย